สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟคาร์ซิ่งนะครับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติมเงินคูณสองนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นสายเทพทูหรือว่าอยากจะสนับสนุนเซิร์ฟนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำระบบใหม่ในเซิร์ฟด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวระบบตำรวจนะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นตำรวจในเซิร์ฟนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อแอดมินได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่าจะติดต่อแอดมินที่ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ นี่ตอนนี้นะครับผู้เล่น แปดสิบหก คนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวระบบตำรวจดูบ้างนะกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับระบบตำรวจนะครับ แค่กด เอ แอล ที เท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับก็คือดูรายชื่อผู้กระทำผิดนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเป็นตำรวจอยู่อยากจะตรวจตาผู้คนภายในเมืองนะครับ เราก็กด เอ แอล ที เลย แล้วก็ดูรายชื่อผู้กระทำผิดนะครับ กดเข้าไปมันก็จะมีชื่อผู้กระทำผิดขึ้นมานะครับ นี่เลย ตอนนี้เราเจอหนึ่งคนแล้วนะครับ คนนี้นะครับเบสแปดแปดแปดนะครับ คนนี้ทำผิดอยู่นะครับ อยู่ห่างจากเราพันกว่าเมตรนะครับ <laughs> น่าจะอยู่ไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเวลาในการจับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด วินะครับ มันก็จะลบลงไปเรื่อยๆนะ และถ้ามีหลายคนมันก็จะมีหลายชื่อแล้วก็มีหลายจุดด้วยนะครับ ถ้าเรากดตกลงมันก็จะบอกจุดของเขาเลยนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนของแมปเนาะ และทำไมถึงมีชื่อเขาขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาไปทำงานดำมานั่นเองครับ อย่างเช่น ไปทำงานจกปูนหรือว่าทำงานดำต่างๆนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมีชื่อของเขาเนาะแล้วก็อีกระบบหนึ่งครับที่ขาดไปไม่ได้ก็คือระบบใส่กุญแจมือครับนี่เลยผมจะมาใส่กุญแจมือพี่คนนี้นะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็มันจะมีชื่อด้วยนะครับ ขึ้นมานะเราก็ดูชื่อให้มันตรงนะครับ แล้วก็ใส่กุญแจมือนะครับ นี่เลย <laughs> เฮ้ยลูฟี่นายโดนจับแล้วนี่เลย เราก็สามารถที่จะปลดกุญแจมือเขาออกไปได้นะครับ แบบนี้นะนี่เลยเขาก็จะเป็นอิสระนะครับ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะใส่กุญแจมือเขาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีเมนูหลายอย่างนะ และมันจะมีเมนูลากผู้เล่นด้วยนะครับ นี่เลยถ้าสมมติว่าเราอยากจะให้เขาไปกับเรานะครับ ก็กดลากผู้เล่นแบบนี้นี่เลย แล้วก็เลือกเขานะครับ แล้วเขาก็จะติดตัวเรามานะ อารมณ์แบบเหมือนเราอุ้มศพอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเมนูคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่านี้จะเป็นรายชื่อผู้กระทำผิดนะครับ อย่างเช่นเราจะเอาเขากลับไปที่สอนออะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่าเราขับรถแล้วเขาจะเป็นยังไง เขาจะติดมาไหมนี่เลย <laughs> ติดมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบของตำรวจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปจับเขานะครับ แล้วก็มาที่สอนอแล้วก็เอามาขังคุกได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สถานที่ตรงนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ คล้ายๆกับ จี ที เอ วี เลยนะครับ ก็จะเป็นสถานีตำรวจที่เป็นแมปของ จี ที เอ วี เลยนะครับ นี่หลายคนน่าจะจำสถานที่นี้ได้นะครับ นี่เขาก็ออกแบบมาได้สวยหรูเหมือนกันนะครับ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรา จะปล่อยพี่คนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เขาติดตัวเรามานะ กด เอ แอล ที ก่อน ปล่อยตัวก็นี่เลย ปล่อยผู้เล่น และก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือระบบปืนไฟฟ้านะครับ ที่ผมถืออยู่ในมือนี่แหละนะครับ มันจะยิงใส่ผู้เล่นที่เป็นคนกระทำผิดนะครับ ยิงไปทีนึงเขาจะไม่ตายนะครับ แต่ว่าเขาจะถูกช็อตนะครับ และระบบของตำรวจยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะกด เอ แอล ที ได้นะครับ ก็จะมีระบบยัดดาวกับลบดาวได้นะครับ สมมติว่าเขาทำผิดเราสามารถที่จะยัดดาวเขาได้นะครับ อารมณ์แบบว่ายัดเยียดข้อหาอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ดูการกระทำด้วยนะครับ นี่เลยเหมือนกับไอ้คนนี้นะครับ มันอาจจะขับรถชนนะ เมื่อกี้มันขับมั่วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะยัดดาวไอ้หมอนี้ได้นะครับ และถ้าสมมติว่าเราอยากจะเอาเขาขึ้นรถนะครับ ก็สามารถดึงขึ้นรถได้นะครับ และอีกอันนึงนะครับ อันนี้เจ๋งมากนะครับ เราก็แนะนำอย่าไปใกล้ตำรวจนะครับ เพราะว่าเขาสามารถที่จะยึดเงินแดงเราได้นะครับ กดตกลง เลือก ไอ ดี ฟุบก็ให้กดทีเดียวเงินแดงหายไปในตัวเลยนะครับ อันนี้แหละเป็นเหตุผลที่เราควรที่จะเอาเงินแดงไปใส่ในตู้เซฟไว้นั่นเองนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีงานใหม่ด้วยนะครับ ก็จะเป็นงานส่งถังแก๊สนั่นเองนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็กด N เท่านั้นแหละนะครับ ก็จะมีถังแก๊สติดมือเรามาแบบนี้นะครับ นี่เลยถือแค่มือเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้แจ๋วมากนะครับ เราสามารถที่จะส่งถังแก๊สผ่านจักรยานได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเอาสักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินมาที่หลังรถจักรยานตรงนี้นะครับ แล้วก็กด N นี่เลยครับ มันก็จะมีถังแก๊สขึ้นมาที่หลังรถนะครับ แจ๋วมากนะครับ และทีนี้เราก็กลายเป็นเด็กส่งแก๊สแล้วนะครับ โอ้โห ดูดิโคตรเท่ <laughs> ขับจักรยานส่งแก๊สลูฟี่ โอ้โห ชีวิตมันช่างรันทดเหลือเกินช่วงนี้ต้องหาตังค์เพื่อเลี้ยงครอบครัว <laughs> แล้วก็ขับไปยังจุดสีแดงที่มีอยู่ในแผนที่นะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ตรงไหนเนี่ย อุ้ยทำไมไกลจัง <laughs> ลูฟี่บอก นี่ โอ้โห กระโดด กระโดดโชว์ กระโดดโชว์สาว ไม่กลัวถังแก๊สระเบิดใช่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ขับมาตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ส่งแก๊สนะ นี่เลย แล้วก็จะได้รับตังค์มาเลยนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะทำอีกเราก็ขับรถกลับไปที่เดิมนะครับ จุดสังเกตก็จะเป็นร้านค้าโดนัทนะครับ หรือว่าเราจะดูใน จี พี เอส ก็ได้นะครับ และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือคาสิโนรอยัลในเซิร์ฟนี้นะครับ บอกได้เลยว่าโคตรโหดโดดยิงนะครับ นี่เลยเป็นฉากอลังการงานสร้างแบบนี้เลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ มีโต๊ะ <laughs> มีโต๊ะ แต่ว่าที่เล่นนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เลยก็จะมีพวกบาคาร่า มีรูเล็ตอะไรต่างๆนะครับ ให้เรามาเล่นนะ นี่เลยก็จะเป็นสถานที่ใหม่ๆนะครับ และเราสามารถที่จะมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ เผื่อใครจะเมื่อยขาเองครับ นี่เลยมานั่งเอาลูฟี่นั่งพื้นใช่ไหมเนี่ย และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็คือจุดเหมืองแร่ในเซิร์ฟนี้นะครับ นี่เลย อันนี้จะเป็นทางเข้าสุดมืดนะครับ เข้าไปเลย แล้วก็กด Y แล้วก็เข้ามายังเหมืองแร่ด้านในนะครับ นี่เลยบอกเลยว่าอลังการงานสร้างนะครับ อยู่ด้านในนะ นี่เลย เราต้องวิ่งสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาขุดเจาะเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะหาแร่นั่นเองครับ โอ้ดูดิ คนเพียบเลย ไม่นึกว่าจะมีคนนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีตั้งหลายก้อน ไม่ใช่ มันมีตั้งหลายที่ทำไมมาขุดตรงนี้เนี่ย ฝั่งนั้นก็มีนะครับ เราขุดกับเขาหน่อยแล้วกันนะ นี่เลย <laughs> ขุด <laughs> เฮ้ย พวกเขาทำอะไรกันครับเนี่ย ขุดเหมืองแร่นะครับ ก็คือเราต้องขุดไปให้ได้ห้าก้อนนะครับ ก็คือเอาหินห้าก้อนแล้วไปล้างได้หนึ่งครั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขุดให้มันครบถึงห้าก้อนก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มาครบห้าก้อนแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราวิ่งออกไปทางออกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอารถมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ก็คือเขาจะขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็กด Y แล้วก็เข้ามาเลยนะครับ เฮ้ย เออ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งเหมือนเราเนาะ และทีนี้ให้เราวิ่งมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราได้ครบห้าก้อนแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวละคร เอ็น พี ซี สุดน่ารักนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้เลย นี่เป็นจุดสกัดแร่นะครับ นี่เลย หลังจากที่เราสกัดแล้วนะครับ มันก็จะได้แร่ทองคำมาหรือว่าแร่อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะสุ่มให้แก่เราเองครับ นี่แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องรอด้วยนะครับ ล้างแป๊บเดียว และต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปิดกาชาปองในเซิร์ฟนี้นะครับ นี่เลยถ้าสมมติว่าเราอยากจะสนับสนุนเซิร์ฟนะครับ ก็ไปเติม coin กับแอดมินนะครับ มันก็จะมี coin ขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ Donate Shop และมันก็จะมีของต่างๆครับเพียบเลยนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ วี ไอ พี แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้สิทธิพิเศษเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จะได้ขับรถคันแบบอื่นด้วยนะครับ วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะมีรถที่เทพขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ก็จะมีอาวุธ donate กระเป๋าฮิวต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นกาชา donate เป็นเกาะเนาะ เดี๋ยวเรามาซื้อไอ้นี่ดูแล้วกันนะครับ พอเราซื้อไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปิดในกระเป๋าของเรานี่แหละนะครับ นี่เลยกาชาเกาะนะครับ กดใช้เลย มันก็จะสุ่มให้เรานะครับ ถ้าเป็นสีส้มๆก็คือ coin นะครับ สีเขียวก็คือเงินเขียว และเกาะก็จะเป็นของที่ดีที่สุดในกาชาใบนี้นะครับ เฮ้ย คุณได้รับ coin หนึ่งร้อยว่ะ จากการเปิดกาชาปอง ผมเสียไปห้าสิบได้คืนมาหนึ่งร้อยเฉยเลยนะครับ นี่แล้วก็ลองมาสุ่มดูนะครับ และไอ้ วี ไอ พี ที่ผมบอกนะครับ ก็คือเราเลือกไปที่ Dialog นะครับ นี่เลยเราเลือกไปที่เสกรถส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะครับ ก็จะเสกรถสีม่วงได้แบบฟรีๆเลยนะครับ นี่เลยก็จะมีพวกรถจิ๋วโกคาร์ทอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเป็น วี ไอ พี สองนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะ วี ไอ พี สาม ก็ขับพวกเครื่องบินไล่ล่าอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ ผมชอบไอ้รถจิ๋วตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะอ่ะตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นนะครับ ลืมไปอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อ วี ไอ พี หนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราขับรถบังคับได้ด้วยนะครับ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะอ่าซื้อแล้วใช่ไหมผมซื้อแล้วอ่ะโอเค <laughs> ลืมไป ซื้อแล้วแล้วก็เสกรถ วี ไอ พี หนึ่งมาดูนะครับ เลือกเสกรถส่วนตัว แล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้เลย เราสามารถที่จะเลือกได้ทั้งสามคันเนาะสี่คันเนาะอ่ะกดเลยนี่เลยครับ มันก็จะมีรถแบบนี้ขึ้นมากดสตาร์ทแล้วก็ขับเล่นได้เลยครับ นี่เลยครับเราก็สามารถที่จะเอารถบังคับออกมาขับเล่นได้แบบนี้เลยนะครับนี่เลยสำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม